สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ ชาวคนหลงหลงรักงานถักนะคะ วันนี้มีคำสั่งจากเจ้านาย เจ้านายจะใกล้เปิดเทอมนะคะ สั่งว่าให้ทำโบค่ะ ทำโบสำหรับใส่ไปโรงเรียนนะคะ เจ้านายสั่งว่าต้องเป็นโบใหญ่ๆ เพราะว่าถ้าโบเล็กแล้วใส่ไม่ได้ ต้องเป็นโบใหญ่นะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะเป็น ก็จะมีโบที่ถักและเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็กิ๊บสำหรับหนีบนะ จะมีสองแบบ มีเป็นกิ๊บหนีบ แล้วก็จะเป็นใช้แบบหนังยางนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ วันนี้คนถักจะใช้เป็นเข็ม ห้าทับศูนย์นะคะ อ่ะ ลำดับที่หนึ่งเลยค่ะ ม้วนเข็มแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะเป็นการเริ่มต้นโซ่ อ่า เริ่มต้นแล้วนะคะ ถักโซ่ไป สิบห้า สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อ่ะ ได้ครบ สิบห้า โซ่แล้วนะคะ ทีนี้ให้เพื่อนๆดูนะว่าเราทำอะไรต่อไป โซ่ที่ สิบห้า เราจะเว้นไว้นะคะ เราจะมาเริ่มถักโซ่ที่ สิบสี่ โดยการเอาเข็มลงไปข้างล่าง แล้วค่อยสอดหัวเข็มเข้าโซ่ที่ สิบสี่ ทิ่มลงไปแบบนี้ อ่ะ จะได้ลักษณะนี้นะคะ ได้ลักษณะนี้แล้วก็ม้วน ม้วนหัวเข็มแบบนี้ แล้วก็ลอดมา จะได้งานแบบนี้ สองหัวนะคะ อ่ะ ลักต่อไป เดี๋ยวทำให้ดูช้าๆ ทิ่มลงไปค่ะ แล้วก็พันลอดขึ้นมา ได้สามหลักแล้วนะคะ เนี่ยให้เพื่อนๆทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนถึง ดูนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่เว้นแม้แต่โซ่เดียวนะคะ ทำให้ครบทุกโซ่เลยนะคะ เริ่มต้นจะยากนิดนึงค่ะ เพราะว่าชิ้นงานมันเล็ก ค่อยๆทำไปค่ะ ค่อยๆฝึก การจับเข็มจับได้หลายวิธีนะคะเพื่อนๆ จับแบบไหนก็ไม่ผิดนะคะ เอาที่เราถนัด แต่ชิ้นงานโบเนี่ยค่ะ ต้องจับแบบนี้ เพราะว่ามันถักในลักษณะนี้มันจะได้ง่ายๆกับตัวเรานะคะ ส่วนนิ้ว ถ้าจับเข็มแบบนี้นิ้วชี้ของคนถักจะล็อกตรงนี้ไว้นะคะ เพื่อชิ้นงานจะได้เสมอกัน จะได้สวยๆ นะ แถวแรกจะเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ การทำโบไม่ง่ายนะ ไม่ยากเลยนะคะ ง่ายๆ นะ เนี่ยเราเสร็จแล้วหนึ่งแถว จะได้ชิ้นงานลักษณะนี้ นะคะ จะได้ลักษณะนี้ อ่า ทีนี้ เราจะถัก ถอยกลับมานะคะ โดย ครั้งแรก ม้วนหัวเข็มแบบนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ดึงกลับมา ลอดแค่หนึ่งห่วง จะได้ลักษณะนี้ นะคะ ได้ลักษณะนี้ ต่อไปจับตรงนี้ไว้ ม้วนหัวเข็ม แล้วก็ลากออกมา ทีละสองห่วงเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ไม่ยาก ไหมพรมเส้นเล็กก็ใช้ เข็มถักเส้นใหญ่ก็ได้ค่ะ จะได้ถักสะดวกสะดวก นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้ ชิ้นงานเป็นหนึ่งแถวค่ะเพื่อนๆ ในได้ลักษณะนี้ พอแถวที่สอง ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ เนี่ยค่ะ ทำอย่างนี้เลย ลอดใต้ไหม แล้วก็ เอาหัวเข็มสอดเข้าไปในนี้ ที่เป็นเส้นๆขึ้นมาเนี่ยค่ะ แล้วก็ทำ แบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆจนกว่า จะได้ทั้งหมด สิบห้าแถวนะคะ เพื่อนๆทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ อ่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันแถวที่สิบห้านะคะ อ่ะเพื่อนๆคะ ทีนี้เรามาได้ครบสิบห้าแถวแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะชิ้นงานประมาณนี้ อ่ะทีนี้เราจะมาปิดจบ ปิดจบชิ้นงานนะคะ ปิดจบชิ้นงานด้วยการเนี่ยค่ะ สอดเข้าหลักนี้ ได้อยู่ตรงข้างล่างนะคะ ดึงขึ้นมาแล้วก็ลอดไป อย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อ่ะ ต่อไปหลักต่อไป ปิดเป็นการปิดชิ้นงานนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่ ทีละหลักเลยค่ะ หลุดนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง เอาใหม่ นะคะ หรือเราจะจับเข็มเหมือนปกติเราก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ อย่างเงี้ยก็ได้ ง่ายๆ ปิดทุกหลักเลยนะคะเพื่อนๆ ชิ้นงานเราจะได้สวยๆ เนี่ยค่ะ จะจบแล้วนะคะ เหลืออีกแค่สองหลักเอง เห็นไหมคะ การทำโบให้เด็กๆใส่ไปโรงเรียน ไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดเลยค่ะ อ่ะ นี่คือปิดจบนะคะ ดึงได้ให้ยาวหน่อย เพราะเราจะใช้ด้ายที่เหลือ ใช้ด้ายที่เหลือ เป็นมัดโบตรงกลางตรงนี้นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ทีนี้ด้ายเส้นที่เหลือนี้นะคะ เราก็จะเก็บ เนี่ยค่ะ เก็บงาน ให้มันเรียบร้อยโดยการ ทำแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ดึง ให้มาอยู่กึ่งกลาง ให้มาอยู่กึ่งกลางของชิ้นงานเรานะคะ ไหนเอ่ย นี่จ้ะ เก็บด้ายไปในตัว แล้วก็จะใช้ด้ายอันนี้เป็นการ ผูกเป็นโบนะคะ เช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด อีกช่องหนึ่ง อ่ะพอเสร็จแล้วนะคะ วิธีที่เราจะพับเป็นโบนะ ให้เพื่อนๆ ให้เพื่อนๆนะคะ จับลักษณะนี้ แบ่งครึ่งตรงกลาง นะ เนี่ยค่ะ แบ่งตรงกลาง อ่ะได้ครึ่งตรงกลางแล้วเสร็จแล้วให้พับ มุมนี้ขึ้นมา กับมุมนี้ขึ้นมาเนี่ยค่ะจับเป็นโบแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยด้ายที่เราเก็บเมื่อกี้ เอามาพันเลยจ้ะ นี่ เห็นไหมคะ พันจนได้ตรงนี้ให้หมดเลย เนี่ยพันรอบไปเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จัดพันไปจัดไปอยากได้ให้เป็นทรงไหน เป็นไงคะ เนี่ยค่ะ อ่ะ จัดให้สวยๆ เหมือนฝั่งนี้ใหญ่ไปแล้วก็เลื่อนมา เลื่อนได้ พันมาทางนี้ก็ได้ เนี่ยค่ะ ได้โบอย่างนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บได้ด้านล่างกัน ได้ด้านล่าง เราสามารถ เก็บแบบนี้ก็ได้ ทำยังไงก็ได้ให้มันแน่นนะคะเพื่อนๆ เนี่ย แล้วแต่เทคนิคของใครของเรา แต่เทคนิคคนถักจะทำประมาณนี้ นะคะ อ่ะ นี่คือเสร็จแล้ว เรามาแต่งข้างบนกัน เนี่ยค่ะ พอจัด จัด เราได้โบแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ จัดแต่งทรงตามที่เราต้องการ นะคะ เอ่อ มุมนี้ มุมนี้เราก็เก็บไปเลยค่ะเพื่อนๆ เก็บลง เก็บได้ที่เหลือลง เนี่ยค่ะ เก็บชิ้นงาน ให้สวยๆ ส่วนได้ที่เหลือที่เหลือนี้เราสามารถตัดทิ้งได้เลยค่ะ เรามาดูนะคะ โบอันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้เป็นการ ประกอบกับกิฟต์นะคะ นี่ ประกอบง่ายมาก โดยการ โดยการนะคะเพื่อนๆ อันนี้ อันนี้ฝั่งที่เราโชว์นะคะ เอาด้านนี้ขึ้นมา ยิงปืนกาวเลยค่ะ ละเลงลงไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ใส่เยอะๆเลยนะคะ ชิ้นงานเราจะได้แน่นๆ อ่า พอได้แล้ว แล้วก็วางกิ๊บลงไปเลยค่ะ เอาตรงกลางเลยค่ะ กดลงแน่นๆนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ โบของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จบคลิปนี้แล้วค่ะ โบไม่ใหญ่ใส่ไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ เราก็จะได้โบใส่ไปโรงเรียนเป็นคู่ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ